สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้อยู่กับผมทางพิพัฒน์ PPK ดับแมคโครครับ มื้อนี้พารถมาเล่นขี้ดินทรายครับ <laughs> พารถมาเล่นขี้ดินทรายครับซ้ำเกิดกับได้เอาอั่นพาเด็กน้อยมาเล่นขี้ดินทรายครับตอนนี้ เนี่ยรถผมไปใส่มาใส่บ่เป็นเลย <laughs> เออติดขี้ดินทรายพี่น้องเบิ่งนะ คักกว่าอันเด็กน้อยครับ รถดำ พอขี้ดินทรายนี่บ่หนีจากขี้ดินทรายเลยครับ <laughs> อ่ะ เฮ็ดจังไดสิแก้ไขจังไดนี่แบบนี้มันบ่แม่นแนวเด้นี่ เฟี้ยงท้ายเด้มันสิไปก่อนนี่ <laughs> พวกดอกจอกพวกหยังมันสิไปก่อนนี่จังซี่
บ่มันยังมันมัน ขึ้นกันมันมามันมันมาได้อยู่บัดมันมาบิดมันอยู่เลย
แต่ว่าคันมันแล่น
เขาต้องถอยถอยมาแตะพุ่นเลยว่าถอย
แล่นตรงมามันได้อยู่แต่ว่าบิดบ่ได้บิด
เมียน กับมันบิดบ่ได้บิดติดเลย
ถอยมาก็ถอยบ่ได้ <laughs> โอ้ยพี่น้องพารถมาเล่นขี้ดินทรายเนี่ยว่าคักกว่าเด็กน้อย บ่ขี้ดินทรายบ่อยากออกจากขี้ดินทรายเลย
เออมึงก็ใส่กระคักแล้วบักมากันเลย
เบิ่งไว้ครับรถของผมก็ไปบ่ได้แล้วเนี่ยอยู่สั่งมังเลย ถ้ารถหนักมันไปได้อยู่ครับรถหนัก รถหนักแล่นออกได้อยู่เอาตีรถเป้าแล่นเข้ามาเนี่ยครับ ตีรถเป้าแล่นเข้ามาลำบากเลย ต้องเบียร์ว่ารถขนาดรถ รถหนักเลยเนี่ย เบิ่งพุ่นอ่ะ เฮ็ดจังไดบ่นี่เฮ็ดจังไดบ่นี่ โอ้โห กูก็มาเงิดแต่น้อยเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวแก้ไข แก้ไขเดี๋ยวอัน มาเอารถไอ้พ่อลุงออกก่อน เอารถพ่อลุงออกรถตากอยู่แถวนี้ให้ก่อนเร็ว บ่นี่บ่นี่เอาไว้ก่อนบ่นี่ เอาเอารถออก นี่ไปดึงรถพ่อลุงออกแล้วตักดินอยู่แถวนั้นออกให้ให้พ่อลุงก่อน แล้วบัดนี้เดี๋ยว เดี๋ยวสิหาวิธีแก้โอ้บ่ได้บ่ได้ เจอขี้ดินทรายพี่น้อง เจอขี้ดินทรายไปไม่เป็นเลยครับ ฮะ นี่หยัง
ออกมาแล้วไปตักดีให้
ดินนี่หยัง ดินพ่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กำลังพิจารณาซ่อมอยู่
สิไปดึงทางพุ่นเนี่ยมันดึงทางผีมันเขาหากันยาก
นี่นี่นี่ เดี๋ยวทำไอ้บักหนุ่มเบิ้ง เปิดป้องนี่ป้องหนึ่งนี่ เปิดนี่มาเอาดินแถวนี้แล้วไปเปิดหันอีกป้องหนึ่ง เปิดหันป้องหนึ่ง กระสันเอาดินออกว่าได้ดินี่
นี่เห็นดินอันนี้แล้วนี่
ใส่ดินอันไหน เอาดินอันไหน ใส่ เนี่ย
เออ เอาไปดู เบียร์รถเจ้าออกก่อนหมดไป
เดี๋ยวกระสันเอาอันเอาอันแถวนั้นออกออกก้อนก็ได้ เอาแถวนั้นไปไปพุ่นก่อน เดี๋ยวเอาปะเหนียไปที่หลัง
เจ้าได้ไปพุ่น
เขาหอยหอดใส่พุ่นบ่ เนี่ย
บ่เดี๋ยวเดี๋ยวนั่นเอาสุดซ้ำนั่นนี่
เอา
เสือสุดซ้ำนั่นประเดี๋ยวมันจะไปดึงทางพุ่นมาเดี๋ยวก็จะดึงสรุปออกดึงเอาทางพี่
อ๋อเพิ่นเพิ่นเอาเท่านั้นบ่
เพราะ สิสิดึงถอยไปพุ่นครับว่าที่ตัวในกาว่าที่ตั้งคนจะออกซึ่งกันบ่ดีนะ
บ่เพิ่นเอาเท่านั้นบ่
บ่เดี๋ยว
โอ้ย
มาไปไปรถ
ไอ เอา รถรถนั่นก็สิอันท่าไปเอารถพ่อลุงออกมาก่อนไป เดี๋ยวดินดินดินตัวนี้เอาไว้ก่อนเดี๋ยวให้พ่อลุงแล่นไอ้ แล่นให้อันทางพุ่นให้มันครบเที่ยวก่อนเราจังมาขุดเอาดินตัวนี้แล้วปูทางเลย ปูทางแบบถอยยาวๆเลยเอาอันเอาแถวนั้นให้พ่อลุงครบก่อนก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาแต่งทาง <laughs> พี่น้องสุดยอดเลย เจอขี้ดินทรายโอ้ยไผกับไผซะวะ มันไอ้ ขันเป็นไอ้ดินแบบว่าดินหนังหมูดินไอ้ นั่นมันก็พ่อว่าแก้ไขได้อยู่ครับ ถ้าดินหนังหมูนี่บ่ได้ย่านนี่พี่น้อง ดินแบบยุ่มยับยุ่มยับนี่แก้ไขได้ แก้ได้แต่ว่าขันดินจังซี่นี่แก้บ่ตกเลยนะครับเนี่ย มันแก่ได้อยู่ถ้าแก่แต่ว่าต้องเอาน้ำมา มาหดน้ำครับ หดน้ำแลนน้ำหดน้ำแลนน้ำครับแต่ว่าบ่สนะสนายได้สิหดดอกแม่ เดี๋ยวสิ สิขุดเอาอันหมองดินแจ้นๆนะครับดินดินดินแต่ลางมันน่ะ ดินดินข้างล่างมันครับ ดินข้างล่างมันสิเป็น เป็นดินเหนียวดินดานเนาะครับเนาะ เดี๋ยวขุดขึ้นมา ขุดขึ้นมามาปูทางแลนครับ ปูทางแลนอีกที่หนึ่ง เดี๋ยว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  เดี๋ยวเฟิร์สเฟิร์สเดี๋ยว พอลุงเหลืออีกอยู่อัน สี่เที่ยวห้าเที่ยวนี่ละ เดี๋ยวให้พ่อลุงแลน แลนไอ้ตรงนั้นเสร็จแล้วจังจังมาแต่งทาง เอาดินเอาดินที่บ้านน่ะนะขึ้นมาปูทางเลย แล้วจังแรงจังแต่งทางใหม่ เดี๋ยวอันเดี๋ยวไอ้จบแล้วสิจมเอาให้ <laughs> เดี๋ยวมันมันมีรถไถถ่ายอยู่ครับรถไถ <laughs> เดี๋ยวรถไถเขาได้จมให้มันก็นานมากเฮ้ยว่าสิว่าอีกแล้ว <laughs> เอ้ยพี่น้องสุดยอดอยู่ แต่ละอันแต่ละอย่าง เปิด ขนาดรถ รถแมคโครดันนี่ครับเนี่ย ยังไม่อยากไปอยู่เลยครับเนี่ย มันก็ลำบากรถแมคโครแล้วยังมาดันกันอยู่พ่อบัดนี้ อ่ะโอเคครับเอาสำนีก่อนสำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ